สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ mercular.com รีวิว นะครับ ซึ่งสินค้าที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ เมาส์เกมมิ่งจากแบรนด์ Ducky ในชื่อรุ่นว่า Ducky Feather ที่มาในราคา 1,990 บาท โดยเมาส์รุ่นนี้จะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่น้ำหนักของเมาส์เบามากๆครับ ใช้งานสวิตช์จาก Huano แถมยังสามารถปรับระดับ DPI Polling Rate และ LOD ได้ที่ตัวเมาส์เลยนะครับ ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เพิ่มเติมแต่อย่างใด พร้อมไฟเอฟเฟกต์ ARGB สีสันสวยงาม ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงของแบรนด์ Ducky ในเรื่องของการผลิตคีย์บอร์ดเกมมิ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากเหล่าเกมเมอร์นะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเมาส์รุ่นนี้ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้คีย์บอร์ดครับ ว่าแล้วไปชมกันเลยว่าเจ้า Ducky Feather ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับ เริ่มต้นด้วยแพ็กเกจของเจ้าตัวนี้จะมาในรูปแบบของกล่องสีน้ำเงินที่มีความสวยงาม มีการระบุว่าใช้สวิตช์ของ Huano เอาไว้ที่ด้านบนกล่อง ส่วนด้านหลังก็จะมีการระบุคุณสมบัติเด่นของอุปกรณ์เอาไว้อย่างครบถ้วน ซึ่งภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้ตามนี้เลยครับ รายละเอียดทั่วไปนะครับ เจ้า Ducky Feather ตัวนี้มาพร้อมกับการดีไซน์ออกแบบที่สวยงาม สีดำสนิทดูเพรียวบาง วัสดุเขาก็ทำจากพลาสติก ABS ที่มีความแข็งแรงทนทาน ให้ผิวสัมผัสแบบด้านนะครับ จุดเด่นอยู่ตรงที่น้ำหนักเบามากๆที่ตามสเปคระบุว่าอยู่ที่ 65 กรัม ซึ่งเราก็เอาไปชั่งจริงๆครับ อยู่ที่ 65.6 กรัม ก็ถือว่าเยอะกว่าเดิมเล็กน้อยเท่านั้น เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับเราเกมเมอร์สมัยใหม่ที่ต้องการ gaming-gear ที่มีน้ำหนักเบา พกพาสะดวก โดยรูปทรงสมมาตรของตัวเมาส์จึงทำให้สามารถจับได้อย่างถนัดมือไม่ว่าผู้ใช้งานจะถนัดมือซ้ายหรือมือขวาก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดครับ เมื่อจับที่ตัวเมาส์ก็จะรู้สึกได้ว่ามีความแบนลงไปทำให้จับได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น บริเวณด้านข้างจะมีรูระบายอากาศที่ทำให้สามารถมองเห็นฮาร์ดแวร์ที่อยู่ภายในได้ มาพร้อมกับปุ่มกดครับจำนวน 7 ปุ่มด้วยกัน ส่วนสเปคของสวิตช์ตัวนี้ครับจุดเด่นเลยก็คือใช้สวิตช์จาก Huano ที่เมาส์เกมมิ่งจากแบรนด์ชั้นนำต่างๆเลือกใช้ สามารถรองรับการกดได้มากกว่า 50 ล้านครั้งและให้สัมผัสการคลิกที่หนักแน่นครับ เลือกใช้งานเซ็นเซอร์ Optical PixArt รหัส PMW 3389DM ครับ เป็นเซ็นเซอร์จากผู้ผลิตชั้นยอดได้รับการยอมรับในตลาดสากลเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ตอบสนองได้เร็ว แล้วก็ให้ความแม่นยำที่สูงมากๆ ส่วนตัวสายของอุปกรณ์นะครับ เป็นแบบพาราคอร์ดความยาวอยู่ที่ 1.8 เมตร มีน้ำหนักเบาแถมมีความยืดหยุ่นสูงนะครับทำให้ขยับเมาส์ได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีความรู้สึกว่าติดขัดแต่อย่างใด ส่วนขั้วสายของเมาส์ก็มีการออกแบบทำองศาเฉียงในระดับ 7.91 องศา เพื่อให้สายเมาส์ไม่ลากไปกับพื้นโต๊ะในขณะใช้งานอีกด้วยครับ การปรับตั้งค่าความสามารถของตัวเมาส์นะครับ สามารถทำได้ที่ด้านหลังอุปกรณ์เลย โดยผู้ใช้งานสามารถปรับการตั้งค่าได้ทั้ง LOD หรือว่า Lift Off Distance โดยสามารถปรับระยะห่างในการยกเมาส์มีให้เลือก 3 ระดับด้วยกันก็คือสูง กลางและต่ำครับ ต่อมาก็เป็นการปรับตั้งค่า rate ของเมาส์สามารถปรับได้ 3 ระดับครับ ก็จะมี 125 500 และสูงสุดที่ 1,000 เฮิรตซ์ครับ และอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นการปรับระดับ DPI ของอุปกรณ์ ซึ่งมีให้เลือกใช้งานตั้งแต่ 400 และสูงสุดที่ 16,000 เลยทีเดียว ทำให้เมาส์รุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งค่าผ่านซอฟต์แวร์แต่อย่างใดช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งไฟแต่ละสีจะแสดงค่า DPI ตามนี้เลยครับ การปรับตั้งค่าไฟ ARGB นะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่ารุ่นนี้มีไฟเอฟเฟกต์ ARGB มาให้ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้อย่างหลากหลาย โดยการปรับไฟครับไม่ยากเพียงแค่กดปุ่ม DPI ค้างไว้ แล้วกดปุ่มล่างฝั่งซ้ายเพื่อเลือกรูปแบบที่เราต้องการ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้ครับก็สามารถปรับรูปแบบของไฟได้มากถึง 11 โหมดเลยทีเดียว นอกจากนี้ผู้ใช้งานยังสามารถ customize สีของแสงไฟบริเวณโลโก้ด้านล่างได้ด้วยตัวเอง โดยเลือกไปที่โหมด LED Customization ก่อนนะครับ จากนั้นทำการกดปุ่มตรงกลางเมาส์พร้อมกับปุ่ม DPI ค้างไว้ 3 วินาที จนมีไฟสีขาวกระพริบขึ้นมา จากนั้นทำการกดปุ่มล่างซ้าย เพื่อเลือกสีที่ต้องการในส่วนแรกนะครับ เมื่อตรงนี้ได้สีที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่มล่างขวาครับเพื่อทำการ confirm ต่อมาตัวเมาส์จะให้เลือกสีในส่วนที่ 2 หลังจากนั้นก็ทำแบบเดิมจนครบทั้ง 3 ส่วนนะครับ และกดบันทึกที่ปุ่มบนขวาแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ซึ่งไฟก็จะแสดงผลตามที่เราตั้งค่าไว้ในโหมดนี้เลยครับ ซึ่งตัวนี้ด้วยความที่ไม่มีซอฟต์แวร์นะครับทำให้การปรับแต่งอาจจะซับซ้อนสักเล็กน้อยเลยครับ ในการทดสอบใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้เรียกได้ว่าเมาส์กำลังมีขนาดที่กำลังพอดีพอเหมาะนะครับ ตอบสนองการเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างดี ให้สัมผัสการคลิกที่ค่อนข้างจะเรียกว่าหนักแน่น เหมาะกับเกมแนว FPS เป็นอย่างมากครับ ถ้าใครจะใช้เล่นก็สามารถจับได้อย่างถนัดมือแล้วก็คล่องทีเดียว แถมตัวนี้ยังเหมาะสำหรับทั้งคนถนัดซ้ายและคนถนัดขวาครับ ก็ไปใช้ได้ทั้ง 2 มือเลยนะครับ สรุปครับโดยภาพรวมแล้วเจ้า Ducky Feather ตัวนี้เป็นเมาส์ที่ใช้งานง่ายเป็นอย่างมาก เพียงแค่เสียบก็พร้อมใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ให้วุ่นวาย ส่วนการปรับตั้งค่าสามารถทำได้จากตัวเมาส์ทั้งหมด ก็เหมือนกับตัวคีย์บอร์ดเลยครับที่เขาไม่มีซอฟต์แวร์มาให้ทำการปรับตั้งค่าผ่านตัวคีย์บอร์ดทั้งหมดนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นกิมมิคของแบรนด์ Ducky อยู่แล้วนะครับ สำหรับด้านสวิตช์และเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งมาให้ใช้งานจริงก็ใช้ได้เป็นอย่างดีวัสดุตัวเมาส์มีคุณภาพแข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนข้อควรระวังเลยก็คือเมาส์รุ่นนี้ไม่สามารถตั้งค่ามาโครได้ และดีไซน์ครับอาจจะเรียบๆไม่ค่อยถูกใจเกมเมอร์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความสามารถทั้งหมดของมันกับราคา 1,990 บาท ก็เรียกได้ว่าเป็นเมาส์ที่คุ้มค่ามากๆเหล่าสาวก Ducky ครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ก็ถ้าใครสนใจครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.mercular.com ได้เลยทางเราแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ แล้วยังไงก็พบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้านะครับ สวัสดีครับ